พี่แขช่วยรีวิวที่เที่ยวเมือง Zermatt หน่อยค่ะได้เลยค่ะ นี่คือเมือง Zermatt หมู่บ้านไร้น้ำมัน เพราะการที่จะมาหมู่บ้านนี้ได้นะคะ ต้องนั่งรถไฟมาเท่านั้น และเมือง Zermatt เนี่ยยังเคยถูกโหวตจากนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ ว่าถ้ามาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาโหวตให้ Zermatt เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่ต้องมาเที่ยว แล้วถ้ามาที่ Zermatt เนี่ยเราควรจะเที่ยวอะไรบ้าง มาเดี๋ยววันนี้แขเล่าให้ฟัง อย่างแรกนะคะ กิจกรรมยอดฮิตก็ต้องเป็นการขึ้นเขาเพื่อไปดูยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นยอดเขารูปสามเหลี่ยมพีระมิด หรือที่คนไทยชอบเรียกว่ายอดเขาช็อกโกแลตท็อปโบโรน แล้วถ้าขึ้นไปดูยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยเราควรขึ้นด้วยวิธีไหนคะ เพราะมันมีวิธีการขึ้นแบบเยอะมากๆ วิธีแรกที่ง่ายแล้วก็ฮิตที่สุดเลยก็คือการนั่งรถไฟขึ้นไปยังกรอนาแกตที่ความสูง สามพันแปดสิบเก้า เมตร เพื่อดูยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดเป้งๆแบบนี้ ซึ่งราคาค่าขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ฟรังก์หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท ถ้ามีสวิสพาสก็ลดได้ครึ่งราคา และถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ราคาก็จะถูกลงกว่านี้นิดนึง ถ้าถามแขว่าอันเนี้ยคุ้มไหม มันค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าวิวระหว่างขึ้นรถไฟไต่เขาคือสวยตลอดทางเลย และเรานะคะจะเห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ยิ่งถ้าเรามาช่วงหน้าร้อนนะคะ เราสามารถแวะที่สถานีโรเทอร์เบอร์เดนเพื่อถ่ายรูปแมทเทอร์ฮอร์นคู่กับทะเลสาบและวันไหนฟ้าเปิดแล้วก็น้ำนิ่งๆนะคะ เราก็จะเห็นยอดเขาสะท้อนน้ำแบบนี้ และวิธีการต่อไปนะคะ ก็คือการนั่งกระเช้ามายังแมทเทอร์ฮอร์นกราเซียพาราไดซ์ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ฟรังก์เหมือนเดิมค่ะ มีสวิสพาสก็ลดเหลือประมาณ สองพันหกร้อย บาท ความเจ๋งของกระเช้าที่นี่คือเราต้องนั่งทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า นาที ซึ่งเส้นทางกระเช้าเนี่ยจะยาวประมาณ แปด กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางกระเช้าที่ยาวที่สุดในยุโรปแล้ว และเราจะนั่งกระเช้านะคะ มาที่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ความสูง สามพันแปดร้อยแปดสิบสาม เมตร คืออีกนิดเดียวก็ สี่พัน เมตรแล้วจ้า สูงมากๆข้อเสียของการขึ้นกระเช้าที่นี่คือยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะคะ ยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นก็จะยิ่งไม่ค่อยสวย เพราะว่าเราเนี่ยจะมองเห็นยอดเขาสามเหลี่ยมด้านเดียวไม่ได้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมพีระมิด แต่ก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นในลูกใหญ่มากๆ และข้างบนเนี่ยก็จะมีถ้ำน้ำแข็ง ซึ่งในถ้ำน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ทั้งหนาวแล้วก็สวยในเวลาเดียวกันจ้า ซึ่งถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากจ้า ถือว่าเป็นการได้มองเห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นในมุมที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปคู่กับยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นสวยๆนะคะ เราก็สามารถนั่งกระเช้าลงมาที่สถานีชวาร์เซนะคะ ซึ่งเป็นสถานีกระเช้าที่มีทั้งร้านอาหารมีทั้งทะเลสาบ แล้วก็มีป้ายแมทเทอร์ฮอร์นใหญ่ๆให้เราถ่ายรูปคู่แบบนี้เลย แค่ว่าสถานีนี้นะคะ มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะกว่าสถานีข้างบนอีก ถ้าใครมาขึ้นกระเช้านะคะ แขแนะนำว่าต้องแวะมาลงที่นี่ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ต่อไปวิธีสุดท้ายคือการขึ้นมาดูยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นด้วยการนั่งรถไฟไต่เขาทะลุอุโมงค์มาที่ซูเนกาสิ่งที่แขชอบมากที่สุดคือจ่ายเงินแค่ สิบสาม ฟรังก์นะคะ ไปกลับหรือประมาณ ห้าร้อย บาทก็จะได้เจอกับวิวสวยๆแล้ว ซึ่งส่วนมากคนที่มาที่นี่นะคะ ก็จะมี plan เพื่อมาเดินทะเลสาบ ห้า ที่ เป็น ห้า ทะเลสาบที่สามารถเดินทางได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็วิวสวยงามทุกทะเลสาบเลย อย่างถ้าใครไม่ชอบเดินเยอะนะคะ เราก็สามารถจ่ายเงินค่ากระเช้านะคะ จากซูเนกาขึ้นไปด้านบนสุดที่สถานีโรทอน ชมวิวด้านบนจากนั้นนะคะ ก็นั่งกระเช้าลงมาที่สถานีบราวเฮิร์ตเดินลงไปนิดหน่อยก็จะเจอกับทะเลสาบที่สวยที่สุดของการดูยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นก็คือสเตลไลเซ่ถ้าอยากถ่ายรูปคู่กับยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นสะท้อนน้ำสวยๆนะคะ แขแนะนำที่นี่เลย เพราะว่าเราจะเห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดแบบด้านตรงๆกลางๆแบบเนี้ยแบบสวยมากๆ ซึ่งถ้าใครมีเวลาเยอะแล้วพักที่ Zermatt เนี่ยแขกก็จะแนะนำว่าให้เราเดินไปเที่ยวอีกสี่ทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงได้ ซึ่งเป็นกิจกรรมยอดฮิตที่คนนิยมทำกันมากๆ แต่ถ้ามีเวลาไม่เยอะนะคะ เราก็แค่มาชมทะเลสาบสเตลไลเซ่จากนั้นนะคะ ก็ลงไปชมทะเลสาบที่สถานีซูเนกาทะเลสาบไลเซ่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน จากนั้นนะคะก็แวะไปทานอาหารยอดฮิตนะคะ ที่อยู่ตรงสถานีซูเนกาบอกเลยว่ากิจกรรมที่นี่ก็เยอะไม่แพ้ที่อื่นเลย และนี่ก็คือกิจกรรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่บนเขาค่ะ ถ้าขึ้นเขาเสร็จเนี่ยแขกก็จะแนะนำให้เราลงมาเดินเล่นที่หมู่บ้าน Zermatt โดยบ้านที่นี่นะคะจะตกแต่งแบบสวิสชาเล่ส่วนมากเราก็จะเห็นมีระเบียงแล้วก็มีดอกไม้ประดับตกแต่งแบบนี้ และสิ่งที่แขชอบที่สุดของหมู่บ้านที่นี่ก็คือ จะมีแม่น้ำนะคะ กลางหมู่บ้านที่ไหลลงมาจากภูเขาหิมะข้างบนทำให้หมู่บ้าน Zermatt แห่งนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่สวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ และสำหรับใครที่มี Swiss Pass นะคะ เราก็ยังสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ของ Zermatt ฟรีด้วย ถ้าใครมาพักที่ Zermatt หลาย ๆ วันนะ แขกก็จะแนะนำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคือการลองเดิน hiking ลองเดินเขาเข้าป่านะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศในป่าก็สวยงามมาก ๆ เช่นกัน ภายในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งขายของ souvenir เยอะแยะมากมาย รับรองว่าถ้าอยู่หมู่บ้านนี้นะคะ ไม่มีเบื่อไม่มีเหงาแน่นอนอ๋อลืมบอกอีกอย่างนะคะ ว่าถ้ามาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ก็คืออย่าลืมไปชิมนะคะ ฟองดูชีสแล้วก็แรกเกรตซึ่งเป็นอาหารแบบ traditional ของที่นี่เลย จริง ๆ ที่ Zermatt เนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะมาก ๆ ค่ะ ถ้าใครมีเวลาเยอะ ๆ นะ แขแนะนำให้อยู่ที่นี่สัก สองถึงสาม คืนไปเลย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ต้องเร่งรีบมากนะคะ แขรับรองเลยว่า Zermatt เนี่ยจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เวลาใครมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะต้องประทับใจแล้วก็อยากกลับมาอีกแน่นอน